พาแม่ยายนีไปเก็บใบตอง ใบตองหยังก่อนใบตองสาด ใบตองสาดบ่แม่ยายนี
ใบตองสาด
มาห่อกระบอง
มาห่อกระบอง
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งยายนีห่อกระบอง
ถ้าเบิ่งสิห่อให้เบิ่งมื้ออื่น
มื้ออื่น
อืม อื่นสิมาห่อ
มื้อนี้เอาดูกตองออกก่อนแล้วก็ทับไว้แม่นบ่
นี่ อันนอนให้มันซื่อก่อน
มันจั่งมัดง่าย
จั่งมัดง่ายมันบ่ละเอียดมัดยาก
ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่น อันนี้น้ำขี้ยางเนาะจ้ะ น้ำขี้ยาง
เออ
ไปตักมาใส่ถังสีไว้เนาะค่ะให้มันรอให้มันได้หลาย แล้วก็เสียมาคนนี่แม่ใหญ่หวันเรากำลังคน คนใส่ขี้เลื่อยแม่นบ่แม่ใหญ่หวัน
เออคนใส่ขี้เลื่อย
คนใส่ขี้เลื่อยแล้วก็
บ่มีขี้คันดอก
เอามาผึ่ง
เออ
ผึ่งแดดให้มันเสื่อมใส่กันแม่นบ่
เออเชื่อมเดี๋ยวเชื่อมใส่กัน
เออ อันนี้คือขี้เลื่อยเด้อค่ะเด้อนี่ขี้เลื่อย
อันนี้ละขี้เลื่อยคน
ขี้คันดอกซุมื้อนี้บ่มีเนาะค่ะมันบ่มีขอนไม้ผุเพิ่นก็เลยใส่ขี้เลื่อยแทน
มีขอนไม้ผุ ขี้เลื่อยมาคน
บัดนี้ยายหวันเลาก็สิ เอาผึ่งแดดไว้
พึ่งแดดไว้มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิห่อ
ผึ่งแดดไว้มื้ออื่นเราจั่งสิห่อเดี๋ยวมื้ออื่นสิให้เบิ่งวิธีการห่อเด้อค่ะใบตองเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพาเลาไปเก็บมาเนาะค่ะ
เออ ตองก็เตรียมไว้แล้ว
ใบตองสาดพาเลาไปเก็บมาว่างหั้น เตรียมไว้แล้วเราเอาดูกตองออก เอาหินทับไว้ให้มัน
ให้มันยืด
ยืดให้มันแบนๆแล้วว่ามันจั่งมัดง่ายเลาว่า
ให้มันแบนจั่งห่อง่าย
บัดนี้เราคน
บ่ให้มันโกบ
เราคนให้มันเข้ากันแล้วมันก็สิเอาผึ่งแดดให้มันเสื่อมๆมื้ออื่นก็สิห่อหอมหอมเนาะขี้ยางหอม
เออ เออ ฮะ
หอมอีหลีภูมิปัญญาของคนโบราณเนาะค่ะ
หอมจ้ะ ของโบราณ
สมัยแต่กี้เพิ่นบ่มีไฟฟ้าใช้เพิ่นก็สิใช้ไต้ขี้กระบองแทนเนาะค่ะ
ใส่ขี้กระบอกแท้
ไต้ขี้กระบองแทน ไต้ขี้กระบองแทนไฟฟ้าเนาะแม่ใหญ่หวัน
เออ
แล้วก็ตะเกียงเนาะใช้ตะเกียง
เออ
ขี้กระบองอันนี้มันคือภูมิปัญญาของคนโบราณ
ของโบราณ
แล้วก็ตกทอดสืบมาถึง รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่น เหลนซุมื้อนี้เนาะค่ะ
รุ่นเหลนรุ่นลูกรุ่นหลานพุ่นละ
บัดนี้ก็กลายเป็น
เออ
เศรษฐกิจเนาะแม่ใหญ่หวันเดี๋ยวนี้ขายดิบขายดีเนาะค่ะเล่มละ 150เล่มหนึ่ง 15 บาทเนาะค่ะ
เออ ขาย ขายดีเออ เออ แม่นเด้อ
ถ้าขายให้พี่ให้น้องขายให้คนใกล้ๆอ้อมๆแอ้มๆกันเองก็11 12 บาทเนาะค่ะ
ขายคนอื่นก็แพง
ขายให้คันขายให้พ่อค้าแม่ค้าตลาดก็
เออ
15 บาทเลาว่า
เออแพง
เพราะว่าซุมื้อนี้วัสดุมันหายาก
หายากหาลำบากจ้ะ
หาลำบาก
อืมหาสิได้มา
ใบตองก็หายากอิหยังก็หายากบ่คือโบราณแต่เก่ามีแต่แนวยากยากเลาว่า
อืม แต่แนวยากยากเบิด อืม อันใดก็ยากเบิด
แม่นบ่น้องอัน น้องอันเคยเห็นบ่ค่ะ น้องอันเคยเห็นบ่ เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดขี้ยางบ่ลูกใส่ยิ้มสวยๆเบิ่งน้องอันเคยเห็นบ่คะบ่เคย เบิ่งไว้เด้อ เบิ่งไว้เด้อลูกเด้อ
ยังได้อยู่บาทนี่ ตามนี้นะพอดี
มื้อนี้กะพามาเบิ่งวิธีมัดกระบองเนาะจ้ะวัยรุ่นโควิดมัดกระบองน้องใหม่เนาะค่ะ น้องใหม่ ยายนีผู้ใดอยากได้สั่งซื้อสั่งจองได้เด้อโดนละ15 บาท ลืมละ150สินค้าโอท็อปสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะ ขี้ใต้ขี้กระบองทำจากน้ำยาง100%เด้อค่ะ เด้อบ่แม่นขี้ตั๋วบ่แม่นยัดใส่ใส่น้ำบ่ได้ใส่น้ำมันเครื่องเด้นี่
ว่าได้ใส่น้ำมันดอก
ใส่ได้น้ำยางล้วนๆนี่ค่ะ
ยางย่างดี ยางล้วนๆเลย
มาแล้วยางสวยงามนี่ค่ะ นี่ด้นละ15 บาทนะคะ สนใจสั่งได้เด้อ
จะไปกินน้ำตาลทั่วสิล่ะ ไม่หยัง